สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆและพ่อๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะก็หลังจากกลับมาจากเกี่ยวหญ้าก็เอาคุณยายบุญหลายมาอาบน้ำ ให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ไปกินหญ้าต่อนะคะ ค่ะเวลาอาบน้ำเสร็จเขาก็จะคันเป็นเรื่องปกติของช้างนะคะ พอดีวันนี้ลูกชายหยุดไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าป้าโทรมาบอกว่าให้หยุดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยเป็นโอกาสดีของคุณยายบุญหลายได้มาถูตัวนะคะ จะได้หายคัน
ถอยมา
พอเวลาตัวเขาเปียกก็จะทำให้เขารู้สึกคันไปทั้งตัวนะคะ ถ้าแม่ควานเอาเขาอาบน้ำอยู่ที่ บ้าน เขาก็จะไม่มีที่ถูนะคะ บางทีเขาก็จะเอามือมาถูตรงที่แม่ควานผูกขาของเขาไว้นะคะ
มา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 ถอย
อยากจะไปถูต้นไม้แล้วคุณยายบุญหลาย
ถอยมา เอ็น เอ็นมา มา
วันนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนนี้ก็ ลงเม็ดนิดๆหน่อยๆนะคะ
เอ็นมา มา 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 ถู ถู
อยากไปถูต้นไม้ พื้นที่ตรง เอาช้างมาอาบน้ำก็จะแฉะหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีพนักงานทำความสะอาดนะคะเพราะว่าเขาปิดสวน แต่ถ้าสวนเปิดมีพนักงานทำงานก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะพื้นที่ก็จะสะอาดกว่านี้นะคะ ค่ะคุณยายก็อยากจะไปถูต้นไม้แล้วนะคะ คุณยายบุญหลายก็อาบน้ำให้พ่อควานด้วยนะคะ คุณยายบุญหลายบอกว่าพ่อควานไม่อาบน้ำเมื่อคืนก็เลยอาบน้ำให้พ่อควานเลยนะคะ ก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตาม มาใหม่แล้วก็ทั้งผู้ที่ถอนตัวออกนะคะก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาติดตามให้กับช่องพังบุญหลายนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ <laughs> ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะที่ควานแต่งตัวไม่สุภาพนะคะ อาบให้แต่ควานแต่ยายบุญหลายเจ้าของเองละบ่อาบ ค่ะหลังจากอาบน้ำเสร็จก็คุณยายเขาก็จะเดินมาที่ต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ จะมีอยู่สองต้นที่คุณยายชอบถูนะคะต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะคะ ไปต้นที่เขาชอบแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่สะใจค่ะ ยายบอกว่าต้นนี้ไม่สะใจขอต้นนี้ดีกว่า แผลที่หัวก็ไม่หายสักทีนะคะเพราะว่าคุณยายก็จะมาถูแบบนี้แหละค่ะถูบ่อยๆก็จะทำให้เป็นแผลบ่อยนะคะ ต้นนี้ก็สามารถถูด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ คุณยายก็เลยจะชอบต้นนี้เป็นพิเศษนะคะ ถ้าไปยืนอยู่ใกล้ๆมากๆ เดี๋ยวคุณยายเขาจะไม่ถูให้จะอายนะคะ เขาก็จะเลิกถู แม่ควานต้องแอบอยู่ไกลๆนะคะ พอแล้ว สงสัยจะพอแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่อยากถูเขาก็จะเดินออกมาเองนะคะ ก็จะกลับบ้านเองนะคะ สายไฟ สายไฟ ค่ะแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ คุณยายบุญหลายจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะนะ เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านเลยค่ะ ค่ะก็ตามคุณยายมาจากที่อาบน้ำก็มาดูที่บ้านนะคะ ยาย ช่วงนี้ก็ลมดีเลยนะคะ จับมือหน่อยเร็ว จับมือหน่อย จับมือก่อน